สิ่งที่ไม่ปรุง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด อวิชชาของภิกษุละขาดไป วิชชาเกิดขึ้นแล้ว เธอนั้นเพราะอวิชชาจางหายไป เพราะวิชชาเกิดขึ้นแทน ย่อมไม่ปรุง เครื่องปรุงอันเป็นบุญนั่นเทียว ย่อมไม่ปรุง เครื่องปรุงอันมิใช่บุญ ย่อมไม่ปรุง เครื่องปรุงอันเป็นอเนญชา เธอนั้นเมื่อไม่ปรุง เมื่อไม่ก่อ ย่อมไม่ถือมั่นสิ่งไรๆในโลก เมื่อไม่ถือมั่น ย่อมไม่เสียวสะดุ้ง เมื่อไม่เสียวสะดุ้ง ย่อมปรินิพพาน เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นสุดแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ต้องทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นเช่นนี้มิได้มีอีก ดังนี้แล